สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้า พาไปชมบรรยากาศยามเช้า เสียงนกร้อง เสียงไก่ร้อง อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นที่แบบสบายใจเวลาฟังตอนเช้าเนาะ ลองดูนะคะ นกบินไปบินมาเยอะเลย แต่ว่าวันนี้ ไม่ได้ตั้งกล้องเอามือถือเลย นกก็กลัวถ่ายได้น้อยบ้าง ลองดูค่ะ จอกแจ๊กจอแจ จริงๆแล้วเขากินผลไม้อยู่นะ กินมะละกออยู่นะ แต่ว่าไปถ่ายเขาไม่ได้ เขาไม่ยอม <laughs> บินหนีไปหมด ลองดูนะคะ คลิปนี้ดูแล้วสบายใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ วันหน้าถ้าเกิดมีโอกาสได้ตื่นแต่เช้าก็จะพาไปดูธรรมชาติ อื่นๆ แล้วคลิปหน้าจะมาไร้สาระให้ชมใหม่นะคะ ถ่ายภาพเพราะวันนี้ถ่ายเวียนหัวเลย นกมันบินเราก็แบบร่อนกล้องตาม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 อย่างนี้ กว่าจะได้ภาพสวยๆก็ยากเนาะ ดูค่ะ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างอย่าว่ากันเนาะ แต่เจ้าของคลิปตั้งใจทำนะ ดูค่ะ แต่ก็ ตอนเช้าก็ เวลาได้ยินนกร้องหรือเสียงธรรมชาติก็จะสบายใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่